เสียงเด็กหน่อยทางไหนมาร้องเพลงอุ๋งอิ๋งเนาะ
ให้คนมองตา อย่างน้ำเสียงใจพี่
โอ้เด็กหน่อยผู้ชายตัวนี้
บอกกับความฝันน้องทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักชุดแค่ขาแค่นี้ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังคาน เหมือนฟ้า บันดาลหากฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวงคนดีใจ ของยืนงงของหัวหน้าวงนึกว่าวงหมอ ลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางจาน บอกคิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำแค่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำมันว่าลังเทือมี เอฟ ซี เขา
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง คาน เหมือนฟ้า บันดาลหากฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบ กับพ่อหัวหน้าวง ก็ดีใจ ยืนงงว่าหัวเรานึกว่าวงหมอ ลำ คุ้มหน้าบ้านหานอีลาพอรำพอร้องได้บ่ ต่อไปก็ได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางสวยลางสา บอกคิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำแค่เรียนรอเรียนฟ้อนก่อนลำแต่ก็ลังเทือมี เอ ฟ ซี เขา กราบลงกับ ข้าวและก็เชียร์หลานสาว มาหอบฝัน มาหลัง หาน
ป้าดลองมวนแต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
เพลงนี้เพลงนี้เป็นเพลงของใครลูกใครร้องต้นฉบับ
พี่อุ๋งอิ๋งค่ะ
แล้วพี่อุ๋งอิ๋งคือคนไหนล่ะลูก มาไหม คนนี้เหรอหนูชอบไหมหนูชอบพี่เขาไหม
ชอบ
อย่าบอกว่าไม่ชอบนะเพราะว่าพี่เขากำลังหน้าลาอยู่
หนาลายอีหลีแล้วค่ะน้องลงหนาลาย
ไม่เพราะเพราะไปอีกเวอร์ชันหนึ่งลูกเพราะไปอีกเวอร์ชันหนึ่งถ้าหนูจะทำอีกเวอร์ชันหนึ่งหนูก็สามารถทำได้แต่ต้นฉบับมันจะมีอยู่บางคำเนาะแต่หนูทำดีมากทั้งพี่ทั้งน้อง ขออวยพรให้หนูจง เดินทางสายนี้ให้ลูกทุ่งเรากลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งนะลูก เอออ่ะขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้น้องทั้งสองนะครับ
เออ
น้องเลิฟ
โอเคครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับวันข้างหน้า
ป้าด
ขอให้คุณทั้งสองครับเป็นซุปเปอร์สตาร์วงการลูกทุ่ง
เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลย อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนอันนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่อันนี้เป็นเป็นเป็นเวอร์ชัน
สำเนียงภาคกลาง
สิบสองครับ
สิบสองชื่อน้องอะไร
ที่จริงลูกทุ่งมัน
ชื่อน้องเลิฟครับ
น้องเลิฟกับน้องอะไรนี่น้องสาว
มันไปช่วงหนึ่งน่าจะเป็นระยะของมันนะครับไม่ว่าจะ
ใช่
น้องลิลลี่อายุเท่าไหร่แล้วลูก
เป็นลูกทุ่งไม่ว่าจะเป็นสตริงลูกกรุง
เจ็ดขวบกับพี่ชายสิบสองขวบเหมือนได้ยินว่าสอนน้อง
หมอลำจะขึ้นเป็นช่วง จ้า
หลาร้องเพลงใดก็ม่วนลูกทุ่ง
ร้องเพลงใช่ไหม ฟังอยู่ข้างล่างเมื่อกี้
จังสันแล้ว เออ
ป้าเก่งจังเลย
ไปลูกทุ่งเออเพราะฉะนั้น
มากับมากับใครลูกเนี่ยมากับใคร
มาลองหมอลำหลักก็ร้องลูกทุ่ง
แหม
มากับแม่กับพี่ป้าได้ทิปเยอะเลยไหนดูดิไหนดูดิไหนพ่อดูซิไหนดูดิป้า
ถ้าลองหมอลำลูกทุ่งหลานก็ยังลูกทุ่งอยู่ด้วย อ่ะ
นี่
ดพี่น้องเบิ้งเบิ้งก็ได้
ก็คือ
มีความความพยายามความ
หลายแต่พูน่ะเบิ้งไหนขอดูหน่อย
ใช่
แข่งขัน
ป้าดพี่น้องว่า
แล้วตอนนี้ก็โชคดีก็คือมีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทางทีวี
ปื๊ดก็ได้หลายแถทิปแหม
หรือทางช่อง YouTube ต่างๆก็ทำทำงานเพลงขึ้นมาเพื่อที่จะสืบสานงานต่อ
มายังไงขอขอสักยี่สิบได้ไหม
ศาสตร์ด้านศิลป์ศิลปะการแสดงทุกวันนี้เขาพูดไม่ได้แล้วว่า
ฮะ <laughs> มากับใครมากับใครนะ
ชีวิตศิลปินเป็นเป็นแต่ก่อนเราก็
ไปร้องให้ครูไก่ฟังหน่อยเร็วครูไก่
คิดในใจนะ ก็อายุตั้ง
เร็วฟังเอาร้องให้ครูไก่ฟังหน่อยเร็ว
วงการมาอายุตั้งห้าสิบหกสิบแล้วนะครับแต่ก่อนก็หน้าดำหน้ากำอยู่
อ่า
เออ
เอออาชีพเป็นศิลปินแต่ทุกวันนี้มี
เอาเสียงสด
ใช่
เสียงของขึ้นมาทุกวันนี้เออไม่ใช่แล้วนะครับถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างงานสร้างงานสร้างคนสร้างรายได้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้เด็กทั้งสองคนนี้จงสืบสานงานต่อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้นแล้ว ครับ สร้างอาชีพ ครับ
และวันนี้วันนี้มา บ้านพ่อครูด้วย
มาบ้านพ่อครู
เออ
หลายๆครูเพลงเลยแหละวันนี้
อยู่ที่นี่หมดเลยสุพรรณเราก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะนำศิลปะนำลิเกเล่ามาให้กับพี่น้องท่านที่นี่
แมน
เพราะได้ยินแถวในตลาดบอกว่าวันนี้จะมาดูลิเกลาว
จะมาดูลิเกลาว
เออ
ครับเพราะฉะนั้นประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องที่อยู่ค่ายรอบนอก
เปล่าขอมาเด้อ
ครับเดินทางมาถึงแล้วอย่าโอเอลังเลใจซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยครับจับจองมองหาที่นั่งกันอีกไม่นานเกินรอ
จ้ะ และอย่าลืมน้องงานลืมลืม
ป้าดเสียงมวนขนาด
ลืมอะไร
แวะไปที่บูธงานของเรานะครับอันนั้นคือผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับน้ำพริกปลา
พูดหน่อยมาเสียงมีพลังแท้ น้องเลิฟกับน้องลิลลี่
อร่อย
อร่อย
ไหนไหนใครพามาข้างหลังเวที
ดี ครับอาหารโดยเฉพาะท่านรองท่านสุภาพเนี่ยเป็นอาหารที่คัดมาที่โดยเฉพาะ
นู่นพ่อโจนู่นนู่นพ่อโจไปหาพ่อโจเร็วเร็ว
คนนมสดสดของไปตลาดแล้วอยู่พนมเปิดตัวงานตัวอะไรก็ลงไป
เร็วเร็วๆเนี่ยพ่อโจมาพอดีเลย ไปสวัสดีพ่อโจหน่อยเร็ว
เลย ไปหาได้เลยแวะไปนะครับที่บูธลัทธิ เออลัทธิอร่อยดีสดหอมใหม่วันนี้
ๆพ่อโจพาลูกมาออดิชั่นเนี่ยเร็วๆพาลูกมาออดิชั่นเจ็ดขวบแม่ร้อง
นะครับไปชิมได้เลย
คนเสียงใหญ่ๆเมื่อกี้นี่เหรอ
แม่นนี่ล่ะ
นี่แหละตัวเล็กๆแค่นี้เหรอ
เอาร้องให้พ่อโจฟังหน่อยสักท่อนเร็วๆเอาหนึ่งทุ่มก็เจอ
โอ้
เอ็มร้อยห้าสิบ
เร็ว
แต่วันนี้น่าจะไกลพอสมควรที่จะไม่ได้แวะมานะครับและถ้าท่านใด ทราบข่าวก็คือช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับกับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบสูตรดั้งเดิมรสดั้งเดิมสี่สิบปีที่อยู่กับท่านมานะครับตอนนี้ add ไลน์ เอ็ม ร้อยห้าสิบ
ร้อย
แจกทุกหนึ่งชั่วโมง
อืมโอเคลูกเดี๋ยว
นะครับวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี
บาสสิบห้านี่มาสมัครก็พ่อโจเลยเด้อนี่เด้อ
เอ้ยเอ้ยลูกไก่ไทยหน่อยดิ
ครู่ไก่ไทยให้
ฟันหน่อยดิฟันหน่อยดิฟันหน่อยดิ
ส่งรหัสใต้ฝา
ตอนนี้เนี่ยเอาแล้วเอา
ไอ้ไอ้คู่ใจบอยคู่ไก่ไทย
จะถึงฝาที่จะไม่
ไม่ไม่นะคะนี้
ทุกชั่วโมง
ไม่ไม่ไม่กล้องกล้องนี้มัน
ไปทั้งพูดจะไปทั้งพูด
เอากล่องมาทางนี้เอามาทางเสียง
ไฟมัน
นะครับและคืนนี้หลังสามทุ่มบนเวทีก็จะ
อ่า
ร้องเลยลูกหนุ่มเลย
เก้า ห้าสี่สามสอง
รับรางวัล ชั่วโมงละหนึ่งหมื่น สำหรับวันที่หวยออก
วันที่หวยออกพิเศษเลย
หนึ่งแสนบาทเป็นรางวัลปลดหนี้นะครับและรางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่
จะแจกหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ add ไลน์ไปที่เอ็มร้อย
คืนนี้ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบจะปล่อยทุกสี่ ไลน์ใต้ฝา ฟังแล้วก็ add ไลน์ก่อน
add ไลน์ ก็ต้องส่งฝาไปให้เขา
ไม่ต้องส่งฝานะอย่าลืมเอาแค่
add ไลน์เข้าไปส่งรหัสเข้าไปแล้วก็จะแจก
เด็กตาดำๆสักท่อนหน่อยลูก
แล้วคืนนี้ใครจะได้
เด็กตา ดำดำ
มีว่าใครจะเป็นผู้โชคดีรับหนึ่งหมื่นบาท
จดกศ
อ่ะย้อนกลับผลงานเพลงสามทุ่มตรงนะครับตามเวลานัดหมายเท่านั้นติดตามผลงานเนาะผลงานการแสดง
กับน้องที่ยังลำบา
ส่วนพี่อุ้งอิงอ่ะ บอกมาเปิดตั้งแต่
ก็มาตั้งแต่อุ้งอิงนะ
เอออ่ะอีกสักสามผลงานเพลงก็แล้วกันเนาะนะครับสามผลงานเพลงหลังจากจบสามผลงานเพลงนี้แล้วผลงานการแสดงบนเวทีเริ่มขึ้นทันทีครับ
มีชีวิตดีกว่านี้
สำหรับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกนะครับ
กี่ขวบนะลูก
มาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อ
แม่เจ็ดขวบ
น้องอะไรน้องอะไรบอกพ่อโจหน่อย
นะครับเราก็จะนำท่านเข้าสู่
จำนวนลำเพื่อนแม่เกือบเจ็ดขวบ
ไอ้เพิ่นก็เสียงดีเด้เพิ่นมาน้ำกัน
เก่งมากเลย
กันสองคน
น้องลิลลี่นะพรสวรรค์นี่นี่คือพรสวรรค์สร้างมาเลย
พรสวรรค์
พรสวรรค์สร้างมาอยู่จังหวัดอะไรนะลูก
อยู่สุพรรณบุรี
โตขึ้นมาไปอยู่กับพ่อโจนะ นะมาอยู่วงสาวน้อยแม่กับพ่อโจนะลูกนะ
อยู่ได้จริงเหรอ
พูดอีสานได้ไหม บอกเล่าเลยบ่
บอกว่าได้ค่ะ
ทำไมร้องเพลงอีสานชัด เก่งเนาะ
เบิ่งในตีปักหลายเนี่ยเต็ม
คิดหอดน้ำแพนน้ำเพื่อน
โอ้ย
เพื่อนน้ำแพน
โอเค
ครับ
ใครสอนมาเลยพี่เลิฟมาเลยสอน
เออผู้อายกับเสียงดีจริง
เสียงดีบักคัก
พรสวรรค์พรสวรรค์
โอเคครับ พี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ
เอาไฟมาเลย เดี๋ยวนี่ครับ